แต่ก่อนเนี่ยกลุ่มของเราเนี่ยก็คือยังไม่มีความชัดเจนหรือโดดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ขนมเราก็ได้รับความนิยมจากกลุ่มของลูกค้าของเบตง เริ่มแรกก่อน หลังจากนั้นพัฒนาชุมชนก็เข้ามามีส่วนร่วมก็คือดึงเราเข้าไปจดทะเบียน OTOP เจ๊ปูนะคะ นางสาวธนัทออนทองทาทิพย์นะคะ อยู่กลุ่มกุ้ยช่ายเจ๊ปูเบตงอะค่ะ เราไม่เคยคิดว่าเราจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ เพราะแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นแม่ค้า เราเคยฝัน เราเคยหวังว่าวันหนึ่งขนมของเราเนี่ยจะสามารถออกไปจำหน่ายที่ต่างจังหวัด แต่ว่าแต่ก่อนเราไม่มีสื่อ ไม่มีอะไรมากมายที่จะทำบ่งชี้ให้เขาได้ได้รับรู้ว่าขนมของเราอ่ะมันมีดีนะ ทางราชภัฏเนี่ยก็เข้ามาทำสารคดีบ้าง ลงในสื่อทำให้คนรอบนอกเนี่ยรู้จักกลุ่มของเราเพิ่มมากขึ้น ขนมที่เราทำจากพันธุ์ผักพื้นเมืองเบตงเนี่ยได้รับความนิยม เพราะว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษ นั่นก็คือกลิ่นเขาจะค่อนข้างที่จะหอมกว่าพันธุ์ผักที่อื่นทั่วไป แล้วก็มีรสชาติหวานกว่าพันธุ์ผักที่อื่น ยอดขายของกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ มีออเดอร์จากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ในส่วนของกุ้ยช่ายเปลือยที่เป็นกุ้ยช่ายคล้ายๆกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก็สามารถส่งไปตามทั่วประเทศได้ ก็คือเราสามารถที่จะเก็บ ขนมไว้ได้นานเป็นเดือน โดยที่ รสชาติก็ยังคงคงที่ค่ะ
เป็นโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตอบสนองพระราโชบายรัชกาลที่สิบค่ะ ก็สืบเนื่องจากที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเรามีโครงการไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP นะคะผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของ อำเภอเบตง มีผลิตภัณฑ์อันหนึ่งก็คือขนมกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายซึ่งเขาใช้เนี่ยจะเป็นกุ้ยช่าย เบตงนะคะ ซึ่งมี คุณลักษณะพิเศษ เขาจะมีลักษณะใบเรียวยาว แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีกลิ่นหอม หอมกว่ากุ้ยช่ายพันธุ์ทั่วไปนะคะ
ผักกุ้ยช่ายซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของเราตอนนี้ ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับความต้องการ จริงๆเรามีแปลงผักต้นแบบของเราอยู่แปลงหนึ่งนะคะ แต่ก่อนเนี้ยแกมีผักอยู่แค่แปลงเดียว แต่ก่อนแกก็แกก็ไม่มีความมั่นใจในในเรื่องของการจะปลูกผักแล้วก็ส่งให้กลุ่ม เพราะว่าแกมองว่าผักกุ้ยช่ายมันขายไม่ได้ แกไม่เคยขายได้เยอะ
เจ๊ปูมาแกว่ามีผักไหมยายว่ามีแค่สองร่อง ทีนี้แกก็ว่าแกเอาไปทำขนมกุ้ยช่ายยายก็ยายไม่มั่นใจอ่ะมีหลายคนนะมาบอกว่าเอาพอเอาไปแล้วก็ไม่เอาอีกก็มี
เราก็ ให้แกทดลองปลูกขยายเรื่อยๆ แล้วก็ส่งให้เราเรื่อยๆ ความชัดเจนมันก็มากขึ้น ภาพมันก็ฟ้องมากขึ้น
แกมาสั่งปั๊บเราก็ได้มีมีกำลังใจอ่ะมีกำลังใจทำเหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไร <laughs>
ตอนนี้พอเขามองว่าตลาดของเราเนี่ยไปได้ ผักมันก็เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งตอนนี้ก็บอกตรงๆว่าผักไม่ไม่เพียงพอกับความต้องการของเรา ก็เลยไปแนะนำกลุ่มอื่นๆ ให้ให้เขาทดลองปลูก
ทางพชก็แนะนำว่าทางกลุ่มของผมเนี่ยมีพื้นที่ว่างเปล่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะที่จะทำการปลูกกุยช่ายอะไรแบบนี้พอตอนหลังมาเจ๊ปูเข้ามาตรงพื้นที่ตรงนี้เองนะครับ ก็ได้มาเห็นแล้วก็มาพูดคุยกับสมาชิกกลุ่ม ทำให้สมาชิกกลุ่มเนี่ยก็มองเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าอ่ะพอเราปลูกเราขยายพันธุ์เนี่ยเรามีพื้นที่จำหน่ายแน่นอน
เบื้องต้นที่เข้าไปเนี่ยไปคุยกับชาวบ้านที่เขาปลูกส่งเสริมในเรื่องของปัจจัยการผลิตในเรื่องของปุ๋ยนะคะอบรมให้ความรู้เรื่องของการทำปุ๋ยหมัก น้ำสกัดชีวภาพอะไรพวกนี้ค่ะในเชิงอินทรีย์แล้วก็การตรวจสอบดินมี พี เอช เท่าไหร่มีธาตุอาหารเท่าไหร่เบื้องต้นนะคะ
อาจารย์อีทรอบก่อนก็เข้ามาพูดคุยเรื่องเรื่องดินนะเรื่องเชื้อโรค เชื้อราสนิมอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องปุ๋ยทางกลุ่มก็เริ่มเรียนรู้ด้วยนะ
ทำปุ๋ยหมักเป็นน้ำทำเป็นหมักแห้ง อาจารย์เขามาสอนค่ะมูลไส้เดือนอาจารย์ก็สอนค่ะได้ผลที่สวยนี่ดูเลย
แต่ว่าเราจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ ต้นพันธุ์นะคะพอไปดูแล้วเนี่ยต้นพันธุ์จะมีไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นปีแรกก็เลยขยายแปลงปลูกเพื่อเพื่อทำต้นพันธุ์แล้วก็เพื่อส่งเสริมให้ได้วัตถุดิบมาสู่กระบวนการผลิตนี้ด้วยค่ะ
จากเดิมที่เรามีผลิตภัณฑ์หลักของเราคือเห็ดอยู่แล้วนะครับเป็นหลักเลยเนี่ยเราก็จะมองเห็นกุยช่ายอีกตัวหนึ่งที่จะขยายให้เต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะขยายไปสู่ชุมชนด้วย คือไม่จำเป็นต้องปลูกที่พื้นที่แปลงนี้ที่เดียวเนาะก็เก็บรวบรวมเอามาส่งที่กลุ่มตรงนี้ ทางกลุ่มก็รวบรวมส่งให้กับทางเจ๊ปูอีกทีหนึ่ง
นอกจากว่าเราไปส่งเสริมชาวบ้านแล้วเราก็ทดลองปลูกกุยช่ายเบตงที่ศูนย์แม่ลานซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาผลผลิตกุยช่ายที่เราปลูกที่ศูนย์แม่ลานเนี่ยพบว่ากลิ่นจะน้อยกว่ามีกลิ่นน้อยกว่าก็ปีหน้าก็ทำเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์เพื่อว่า เราสามารถที่จะพัฒนากุยช่ายเบตงเนี่ยเป็นเป็นพืช จี ไอ ได้
ยายก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะขยายไปทางนู้นอีก แล้วแต่เจ๊ปูเอาเท่าไหร่ยายก็ขยายไปเรื่อย
ต้นน้ำของเราอ่ะมันก็คือกลุ่มเกษตรกร คือตอนนี้สิ่งที่เจ๊ปูคาดหวังที่สุดนั่นก็คือว่าการได้สนับสนุนในส่วนของการให้เกษตรกรเขามีอาชีพ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มากมาย แต่ก็ยังได้สามารถช่วยคนหลายๆคน
ดีใจ ดีใจมากแล้วก็ขอบใจทุกอาจารย์ที่มาช่วย ขอบใจทุกคนที่มาช่วยเพราะเราเป็นเกษตร ความรู้ก็ไม่มี
ที่เรารู้สึกประทับใจนั่นก็คือว่าราชภัฏยะลาเข้ามามีบทบาทในเรื่องการยกระดับเราขนมหลังจากที่ได้พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ มีความชัดเจนเรื่องการเก็บรักษา คือสามารถบ่งชี้อายุการเก็บรักษาได้ มันก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจที่จะ ไปนำเสนอขนมของเราให้กับลูกค้า พอมาปีนี้ทางราชภัฏก็มาช่วยในเรื่องของสถานประกอบการ ก็เข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือหลาย ๆ ด้าน ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้โดดเดี่ยว เราสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าโดยที่เรามีพี่เลี้ยงเป็นราชภัฏยะลาค่ะ